วันนี้เรามาเรียนรู้ความแตกต่างระหว่างรถยนต์ไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้ากันนะคะ รถยนต์ไฮบริดคือรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อการขับเคลื่อนรถนะคะ โดยทั้งสองระบบจะทำงานร่วมกัน หรือสลับการทำงานนะคะ รถยนต์ไฟฟ้าคือรถยนต์ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ในการขับเคลื่อน 100% โดยไม่มีการใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในนะคะ ความแตกต่างระหว่างรถยนต์ไฮบริดกับรถยนต์ไฟฟ้ามีหลายประการดังนี้ 1. แหล่งพลังงาน รถยนต์ไฮบริดใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งจะทำงานร่วมกันในการขับเคลื่อนรถยนต์ รถยนต์ไฟฟ้าใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ในการขับเคลื่อน 100% ไม่มีเครื่องยนต์สันดาปภายใน 2. การชาร์จพลังงาน รถยนต์ไฮบริดไม่ต้องชาร์จไฟจากภายนอก เพราะระบบชาร์จแบตเตอรี่โดยอัตโนมัติจากเครื่องยนต์และระบบเบรกที่สามารถฟื้นฟูพลังงาน รถยนต์ไฟฟ้าต้องชาร์จแบตเตอรี่จากแหล่งพลังงานภายนอก เช่น สถานีชาร์จไฟฟ้า หรือการชาร์จที่บ้าน 3. การปล่อยก๊าซ รถยนต์ไฮบริดยังมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากเครื่องยนต์ที่เผาไหม้เชื้อเพลิง แต่จะน้อยกว่ารถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์แบบเดิม รถยนต์ไฟฟ้าไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขณะขับขี่ เพราะไม่มีการเผาไหม้เชื้อเพลิง 4. ระยะทางในการขับขี่ รถยนต์ไฮบริดสามารถขับขี่ได้ระยะทางไกล เนื่องจากใช้ทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จพลังงาน รถยนต์ไฟฟ้ามีระยะทางในการขับขี่ที่จำกัดตามขนาดของแบตเตอรี่ โดยบางรุ่นอาจมีระยะทางขับขี่น้อยกว่าหากไม่ได้ชาร์จ 5. ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา รถยนต์ไฮบริดค่าบำรุงรักษาจะสูงกว่าเล็กน้อยเนื่องจากมีทั้งเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าที่ต้องดูแล รถยนต์ไฟฟ้าค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา มักจะต่ำกว่ารถยนต์ไฮบริดเนื่องจากมีระบบที่ซับซ้อนน้อยกว่า และไม่ต้องบำรุงรักษาเครื่องยนต์ สรุปโดยรวมแล้ว รถยนต์ไฮบริดเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่สามารถใช้งานได้ระยะยาวโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จพลังงาน ในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและค่าใช้จ่ายค่ะ ยกตัวอย่างรถยนต์ไฮบริดนะคะ Toyota Camry ค่ะ และรถยนต์ไฟฟ้าจะเป็น MG Maxus 9 แล้วก็ BYD Atto 3 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Exclusive Car Rental นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ